โอ้ยเข้ามาในนี้ รู้สึกนอนๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายลิ้นพันกัน รู้สึกร้อนๆหนาวๆแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเอียงวะ ห่างหาย ปีใหม่ไปหลายวัน รู้สึกจิตไม่นิ่ง ว้าวุ่น วุ่นวายวิตกกังวลยังไงวะกู ยังสงสัยกับมัน น้ำมันไหลจากไม้คือคานนี่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ฮะ มันหยดย้อยมาจาก ไม้ขือคานนี่ พี่น้องป้องปาย ด้านหลังกูอีกแล้วอะไรอิหยัง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ค่ำคืนนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพิซซ่า Nine Official หลังจากที่ห่างหายหยุดเทศกาลปีใหม่กันไปหลายวันนะครับ ทุกท่าน ค่ำคืนนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคย ผมจะพาไปลุย บ้านผียายแดงอีกครั้งหนึ่งพี่ๆเพื่อนทุกท่าน หลังจากที่ห่างหายไปนานมากแล้ว ลองดูมีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านทักมาว่า ลองบทสวดนั้นบทสวดนี้ลองดู วันนี้ผมจะสวดบทสวดของพ่อปู่เต็มระบบ ลองดู ผมจะสัมผัสอะไรได้หรือไม่ จะเจออะไรหรือเปล่า พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน โอเคครับค่ำคืนนี้เราไปลุ้นไปหลอนกันดู ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนทุกท่านนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ
ไปกันเลยครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เมื่อกี้ผมเปิดรายการอยู่ด้านนอก location ผมได้ยินเสียงไอ แว่วๆแวบๆ ในบ้านหลังนี้ ไม่แน่ใจว่าค่ำคืนนี้ จะประสบพบเจออะไรมั่งหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ว่าผมกลับมา ครั้งล่าสุดนานเท่าไหร่ กลับมาลุ้นมาหลอนกันอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ไอประตูห้องสังกะสีด้านนอก ตอนนั้นมันเปิดแง้มอยู่นิดเดียว กลับมาครั้งนี้ รู้สึกมันจะอ้ากว้างกว่าเดิม แม่รู้สึกเย็นเยือก พระเจ้า จ๊ะเอ๋ มีอะไรข้างในไหม มีแต่ข้าวของเก่าๆยังอยู่ปกติดี สวัสดีครับคุณยาย คุณยายแดงจ๋า วันนี้พิซซ่ามาเยี่ยมอีกครั้ง เอางี้แล้วกันพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ผมจะลองทำตามอย่างว่า มา โอ้โหมือไม้สั่น ใจเย็นๆไอ้ซ่าเอ๋ยตั้งสติหน่อย ไอ้เสือ โอ้โหรกกว่าเดิมเยอะ มา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา เสียวด้านหลัง ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยักขพันตาภู พัทภูริโต อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต อิติปิโสภควา ยัมมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน เฮ้ย ด้านหลังเสียว จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัดภูริโตสาธุสาธุสาธุ ลูกช้างขอบารมีพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองลูกช้างด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ รู้สึกเย็นเยือกพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ลองดู ผมลองจัดให้ตามคำขอ ตามคำทักกันมา หลายๆท่านทักกันมาว่า ลองท่องคาถาบทนั้นบทนี้ลองดู จะสื่ออะไรได้จะสัมผัสอะไรได้มั่งหรือเปล่า ไอ้เนินดินตรงนี้แหละ ที่ผมเคยเห็น คล้ายๆดวงวิญญาณ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นดวงวิญญาณยายแดงเจ้าของบ้านหรือเปล่า เหมือนจะลอยหายเข้ามาตรงนี้ แล้วมีข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายเก่าๆอยู่ มีถ้วยมีชามมีไหดิน มันเป็นคล้ายๆจอมปลวก ผมก็รู้สึกเย็น เย็นเยือกยันไขสันหลังอยู่ บอกไม่ถูกเหมือนกันรู้สึกอึดๆอัดๆแล้วอันนี้เป็นผ้าอะไร มาหลายครั้งไม่สังเกตสักที ผ้าอะไร เป็นเศษผ้าเก่าๆ ไอ้ไหเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ากี่ปีมาแล้ว สวัสดีจ้าคุณยาย คุณยายยังอยู่ไหม วันนี้ผมกลับมาเยี่ยม ไม่ได้มาเยี่ยมคุณยายนาน แล้วจ้า ลอง ไปดูไอ้ไหตุ่มตรงนี้ก่อน ฮึบข้างบ้านไม่มีอะไรปกติดีดี เฮ้ยอะไรด้านหลังกูวะ อะไร รู้สึกเย็นวูบวาบด้านหลัง พระเจ้า เหมือนอะไรวูบวาบแถวแถวประตูนี่วะเฮ้ย สวัสดี คุณยายจ๋า โอ้หมอน อุ้ยอุ้ย บรรลัยแล้วกูบันเทิงเขานี้ สังกะสีปิดประตูร่วง ไม่ได้มาทำลายลักขโมยอะไรเด้อคุณยาย ขออนุญาต โอ้ย ห้องน้ำเอ๋ย เราก็เคยเข้ามาอยู่นะ มาครั้งนี้มีอะไรหรือเปล่าโอ้ย พระเจ้า กระจกไม่ส่องดีกว่า ยาสีฟันเหลือเต็มแม็กเลย ใครอยากได้ ของแถมจากบ้านร้าง ผมจะส่ง ไปให้ลองใช้ได้ แบบไม่คิดค่าขนส่งพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแปรงสีฟันมือสอง ยาสีฟันและสบู่มือสอง ไอแชมพูสระผมไม่แน่ใจว่าเหลือหรือเปล่า ทักกันมาได้ใครอยากลองใช้ข้าวของเครื่องใช้จากบ้านร้าง ผมส่งฟรี เฮ้ย รู้สึกเย็นเย็นเย็น พระเจ้า คุณยายเอ๋ยสวัสดีครับ เฮ้ยอีหยัง เฮ้ย ข้างๆหู ไม่ได้คิดไปเองแน่ เสียงเก้าอี้ลากอะไรเงาอะไร ในห้อง ใคร ในห้องนี้แหม สวัสดีครับ โอ้ย เฮ้ย พี่น้องป้องปายทุกท่านเอ๋ย กระจก มันมีอยู่แทบทุกห้องเลยเว้ย ดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไฟผม ไปแต่ละที่สีดวง บางครั้งหมดก็ฉุกเฉินสุดวิสัยจริงๆถ้าลืมเอาถ่านสำรองมา มันก็ ความจำเป็น สวัสดี รู้สึกเหมือนอีหยังอยู่หลังประตูนี่วะเฮ้ย คุณยาย แม่นเจ้าบอ ยาย เฮ้อกูคิดไปเอง เริ่มมีอะไรที่เข้าห้อยหุ้ยหุ้ยหุ้ยอะไรแวบๆประตู อีหยัง ห้วย โอ้ก็เงาสะท้อนไปทั่ว ก็ติดกระจกอยู่เยอะเกิน ตรงนี้ก็มีกระจก พี่น้องป้องปาย ตาเอ๋ เฮ้ย ไปดูห้องนี้จักหน่อย สวัสดีจ้าคุณยาย คุณยายจ้ะ มีอหย่างบ่ เฮ้ย เฮ้ย เสียวเว้ย เฮ้ย ที่ผ้าสีผมไม่แน่ใจมาทุกครั้งไม่สังเกต เฮ้ย พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน จำไม่ได้ว่ามาแต่ละครั้ง มันมีคล้ายๆคราบน้ำมัน หยดย้อยลงมาแบบนี้หรือเปล่า ฮะ คราบน้ำมันอะไรวะ อุ้ยด้านหลังกูอะไรเฮ้ย ฮู้ โอ้ยเข้ามาในนี้ รู้สึกนอนๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายลิ้นพันกัน รู้สึกร้อนๆหนาวๆแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเอียงวะ ห่างหาย ปีใหม่ไปหลายวัน รู้สึกจิตไม่นิ่ง ว้าวุ่น วุ่นวายวิตกกังวลยังไงวะกู ยังสงสัยกับมัน น้ำมัน มันไหลจากไม้คือคานนี่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ฮะ มันหยดย้อยมาจาก ไม้ขือคานนี่ พี่น้องป้องปาย ด้านหลังกูอีกแล้วอะไรอีหยัง ยายแดง แม่นเจ้าบ่ ฮะ ผมรู้สึกร้อนอึดอัดขึ้นมาแล้วตอนนี้ เฮ้ย อีหยัง อะไร เสียงอะไร เสียงเหมือนประตูห้องน้ำเมื่อกี้ เสียงเหมือนประตูห้องน้ำ ใคร ใครวะเฮ้ย เฮ้ย มันเสียงแบบนี้เลย พี่ๆเพื่อนๆเมื่อกี้ทุกคน เสียงเหมือนประตูกระแทกแบบนี้ หรือผมหูแว่วหูฝาดคิดไปเองวะเฮ้ย ขอดูข้างบนอีกที มีอหย่างบ่ มันมีเชิงเทียน ผมไม่แน่ใจ ขออนุญาตเด้อขึ้นสูงสักหน่อย มีโกดกระดูกบ่ มันมีเชิงเทียน มีอะไรเก่าๆผมไม่แน่ใจ มีรังปวก โอ้ เฮ้ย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  ยังสงสัยกับคราบน้ำมันตรงนี้แหละ น้ำมันอีหยัง อย่าบอกนะไม้ขื่อคานนี่ เป็นไม้จากต้นตะเคียน คราบน้ำมันหยดย้อยเลยเฮ้ย ขอหวยนี่ จะได้6ตัวตรงหรือเปล่าวะ เสียงอะไร ใครสวดมนต์ หูแว่วหรือเปล่าวะ เฮ้ย รู้สึกร้อนๆหนาวๆ บางครั้ง การห่างหาย ไปนาน จิตใจ ผมก็อาจจะแกว่งนิดๆ ประตูด้านหน้าล็อกไหม ล็อกไม่เปิดดีกว่า โอ้ย เฮ้ย คุณยาย ผมสัมผัสได้ ว่าเจ้ายังอยู่ ผมบ่ได้มาลักขโมยอหย่างเด้อ ให้เข้าใจตรงกันเด้อ ถ้าแผนกล้องไปแล้ว นั่งห้อยขาอยู่บนขื่อกูจะทำยังไง บันเทิงตายห่า ขนหัวเริ่มลุกวะ ทุกคน เหมือนเย็นจะเยือกเข้าไปในไขสันหลัง ร้อนๆวูบๆวาบๆบอกไม่ถูก เฮ้ย ผมจะลองเอางี้ ลอง พิจารณา สัมผัสด้วยสติ มันจะมีอะไรผิดสังเกตไหม คุณยายเอ้ย เจ้ายังอยู่บ่ เสียงอะไรหลังคา เอา ถามไทยก็ยังไม่ขาดคำ หลังคาลั่นเอานะ ตัวอะไร โหยเขาโครงข้างบนมันเป็นไม้ นี่ถ้าปวกกินจนโค่นลงมา บันเทิง ยังดีคานเป็นปูน เสาเอกเป็นปูน คุณยาย ยายแดงจ๋า สวัสดีจ้า เงียบ บ่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมาย ที่ท่านเรียก เสียงบนหลังคาตะกี้เนี่ย ฮะ เฮ้ยอะไรวะ หางตาแวบๆเหมือนอะไร กูคิดไปเองหรือเปล่า เฮ้ย เหมือนอะไรแวบๆ ฮะ เฮ้ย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 ดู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  ไอ้ต้นหญ้าไหวอยู่ต้นเดียว มันคืออะไร ฮะ เหยียบเฮ้ย ทำให้กูคิดมาก เฮ้ย ฮะ เหมือนอะไร เหมือนอะไรผ่านประตูมาทางนี้อีก ออกมาเป็นตัวเป็นตนเลยดีไหมยาย ความบันเทิงจะเกิด ก็ให้มันเกิดดีวะ อย่าทำวิบวิบวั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 บแวมแวม วิบวับวิบวับ ไม่ปลื้มนะยาย เฮ้ย หรือบางครั้ง คนเรา อย่างที่ผมบอกบ่อยๆก็ด้านหลัง การมาอยู่ที่รกร้างเปล่าเปลี่ยวคนเดียว มันสามารถ คิด มโนจิตปรุงแต่งไปได้หมด มันบอกไม่ถูกความรู้สึก ถามว่ากลัวไหมผมกลัว แต่ผมก็พยายามแข็งใจสู้ ทำไงได้คนบ้าๆบอๆอย่างเรา ไอ้บ้านสวยๆดีๆไม่ไปเสาะแสวงหาหรอก หามันแต่บ้าน ผีตายหาตายโหงอย่างเงี้ยโอ้ เฮ้ย ด้านหลังเฮ้ยเฮ้ยว่ะ วู้ ห่วย ระแวงแง่ยาย อย่าทำแบบนี้ใจคอไม่ดี เฮ้ย เฮ้ย ครั้งนี้ผมไม่แน่ใจ ผมเจอแค่อะไรวิบวิบวับวับแวมแวม เสียงกอกกอกแกกแกก เฮ้ยเสียงบนหลังคา เสียงอะไร ฮะ ยังพูดไม่ขาดคำ ถ้ายืนจังกล้าอยู่นี่นะไอ้ซ่า ถ้าผมวิ่งผมต้องขออภัย บอกตรงๆจากใจแบบไม่อาย เฮ้ยถ้ายืนดำทำมึนทึนทำมึงทึงอยู่ตรงนี้กูวิ่งแน่ ข้างระแวง ผมเจอแต่อะไรวิบวิบแวบแวบเสียงกอกกอกแก๊กแก๊ก ผมท่องคาถาบูชา พ่อปู่ ท่าน ขอบารมีท่านคุ้มครอง ผมมาแต่ละครั้งจังจังจะจะ ครั้งนี้ผมมาเต็มระบบ สวดบทสวดพ่อปู่ เต็มบท มา สัมผัสได้เพียงแค่นั้น โอ้โอ้ยโอ้ยแค่นี้ก็รู้สึกร้อนๆหนาวๆเย็นเยือกเย็นไขสันหลังแล้ว พี่น้องป้องปายเอ๋ย ขออนุญาต ปิดไว้คือเก่า เดี๋ยวยายจะเข้าใจว่าผมมาทำลาย เฮ้ยระแวงเว้ยเฮ้ย เอา ผมปิดให้ก็เด้อคุณยาย ผมไม่ได้มาทำลายมาลักขโมยอะไรเด้อ เฮ้ยเสียวด้านหลังเว้ยเฮ้ยระแวงว่า เฮ้ย โอเค พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ยิ่งดึกยิ่งเย็นยิ่งสูงยิ่งหนาว ขออนุญาต ออกนอกพื้นที่ก่อนเด้อ แต่เพียงเท่านี้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ยังไงก็ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อ ปีใหม่ ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านจง ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน อโรคาปรมาลาภาจงอย่าได้ ย่างกายเข้ามาเยือน ขอให้สุขสมหวังดั่งใจ กันทุกท่านทุกคน ผมรู้สึกระแวง ขอให้พี่น้องทุกท่านจง มีความสุข ร่ำรวยเงินทองในปี ต่อจากนี้ไป โอเค ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปครับสำหรับค่ำคืนนี้ ผมต้องขอลำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขออนุญาตออกนอกพื้นที่นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกท่านทุกคนนะครับ เฮ้ย สวัสดีครับ